ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซน ก็ได้เดินทางมาที่ศาล หลักกิโลจอมปลวกนะครับท่านผู้ชม ที่เป็นข่าวเป็นคราวมีคนมาทำร้ายพังศาล ทั้ง ห้องน้ำเสียหายมากเลยนะครับ ตอนนี้ทางช่อง YouTube หลายๆช่องก็ได้ มารวมตัวกันเพื่อมาดูสถานที่ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปติดตามด้วยกันนะครับท่านผู้ชมไปครับ ตอนนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปดูตรง ที่ศาลนะครับ
แรกเต็ม
ๆมาขอของปึ๊บ
นี่นะครับ
มาขอว่างั้นหน้ามาของวันแรกเซียมซี่เขาเหมือน คนกำลังจะให้โชค นะครับท่านผู้ชมเบิ่งเราน้องอาม นะครับ เบิ่งศาลตรงนี้ก็ใหญ่นะ เบิ่งกระจก ห้องน้ำกระทุบ ท่านผู้ชมห้องน้ำกระทุบ เอาน้องอามเบิ่งกันนี่
ทุบหมด
เอากำลังมาแต่ใส่นี่มายกเข้าไปทุ่มหมอ
อ๋อที่นาง
ป่าหินอ่อนย่างหนักอีก แม่นเฮายกกันสามคนจะขึ้นบ่นี่
หนักเลยนี่แม่นครับหนักเลยนะกวน
นี่ยกขึ้นได้จังไดเอาไปทุ่มนี่
โอ้โห
นะครับ
น่าสลดหดหู่จิตใจยังคักเลยครับท่านผู้ชม
บ่แม่นว่าได้มาฟรีๆเด้นี่ต้องหาเงินร่วมมือร่วมใจจากชาวบ้านนะครับมา
แม่นครับนะกวน
เป็นเงินจำนวนหลายนะว่าน่าเฮ็ดกันนะ
โดยแรงศรัทธาทั้งนั้นเลยครับที่มาสร้าง
ไม่น่าทำกันเลย
แม่นไม่น่าทำอะไรนะครับผมเนาะ
คือเฮ็ดกันได้
ก็ทำอย่างนั้นก็อาจจะเข้าตัวเองเลยนะครับคนที่มาทำนะครับ
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะคือใครจะเชื่อก็ได้บ่เชื่อก็ได้นะครับ เป็นที่พึ่งทางใจจริงๆแล้วก็ที่มาไหว้บ่แม่นว่าที่มาขอแต่หวยเด้
ครับผม
มาขออย่างอื่น
ขออย่างอื่นนั่
อยากให้ลูกได้งานแม่อยากไปงานต่างประเทศ ขอเพิ่นได้ทุกอย่างนะครับบ่แม่นว่าจะมาขอหวยอย่างเดียวนะครับ
พูดง่ายๆใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละครับผมเนาะก็ได้อย่างนั้นแหละครับผม ขอให้ไปเข้าตัวเจ้าของเด้อ
ครับ
แตกเละเละตุ้มเป๊ะ
นี่นะครับ
แล้วทีนี้มื้อนี้มีทั้งช่อง YouTube มากันจักช่องนะควร
พอดีนะครับ
ครับ
ที่อาจารย์ที่เพิ่นเป็นร่างทรงนะครับ อาจารย์แมวนะครับ เพิ่นจะ
ครับ
มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ไอ้ตรงศาลตาเซตาจันยายมีนี่
ครับ
เพิ่นจะมาสื่อเบิ่งว่า ถามถึงตากับยายเพิ่นมีความรู้สึกจังใด ความเสียหายที่เกิดขึ้นแบบนี้น่ะ
ครับ
นะครับ ว่าเนี่ยอาจารย์เทพกับอาจารย์แมวนี่เพิ่นอาจจะได้โชคจากศาลตาเซตาจันยายมีก็ได้
ครับ
นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน เพราะว่าเพิ่นสิมานั่งอยู่จุดนี้แหละนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
ตรงจุดนี้
แม่นแม่น เพิ่นจะมานั่ง เพิ่นเป็นร่างทรงนะครับ เพิ่นเป็นร่างทรง เพิ่นจะมานั่งอยู่จุดนี้นะครับ
โอ้ น่าหดหู่ใจเนาะครับท่านผู้ชม
เละหมดนะครับ
ครับ
เห็นบ่พี่มาวิน เละหมดเนี่ย เอาทุบไปได้จังใดนี่นะครับ
ผมมาเห็นแล้วผมหดหู่ใจเลยครับนี่
หัวแตกหัวขาดหมด เอา เพราะว่าจะเป็นม้าเป็นหยังนี่แตกหมดเลย
ครับ
นะครับ เนี่ย
โอ้ย ท่านผู้ชมไป ผม
เนี่ย แตกหมดนี่ เอา
พูดบ่ออกเลย
เฮ็ดไปได้จังใด เละตุ้มเป๊ะ
ครับ
นะครับ บ่เป็นหยังดอกที่ผมเงือดหลายคือยกขึ้นน่ะแหม ม้าหินอ่อนน่ะแหม
บ่แม่นเบาๆ เนาะ
หนักๆ น่ะแหม
ครับ มาจากคน
คือบ่ยกเสากิโลนี่ขึ้นนี่
แผ่นปูนม้าหินอ่อนตัวนี้ไม่ใช่เบาๆ นะครับท่านผู้ชม
บ่ฮู้
เขายกไป
มากันไม่เห็นนะ
เดี๋ยว
ไปทุบทำลาย
ต้องขอขอบคุณตาย่าหรือพ่อย่านะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของที่นาเราเด้นี่ ที่ให้มาสร้างศาลนี่
แม่น
เราใจดีอยู่นะ พุ่นเราถมไว้พุ่น ได้เฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้
เสียสละ
เสียสละนี่ นาเพิ่นยาวฮอดพุ่น รวยทั้งน้ำใจ รวยทั้งที่นา
แม่นครับ
ตาย่าหรือพ่อย่านี่เราใจดีนะครับ นี่เพิ่นเรามอบสถานที่ให้เลยนี่ ให้มันสร้างศาลนี่ เราอยู่นี่ตัวบางหัน เราไปทางใดล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราก็มาครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราก็มา
โอ้ย แต่ว่าผู้ใดเฮ็ดจังใดก็ได้
จับมือถือโดยตรงเลย เดี๋ยวสินะ หลาย
ทีมงานนี่เพื่อนร่วมงานจัดให้หมดเลย
ใส่สิ ต้องคือกัน นะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกช่อง
ฟังอำพลหมดเลย ผมบ่บอกหลายดอกนะ
แล้วก็สวัสดี FC ทั้งบ้าน
ก็คือ
วันนี้นะครับ
ได้ยินบ่เนี่ย
กองแห้งเลย
ฟังความฝันจาก
นะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมาเนาะ ช่องอำพล Channel มาขอโชคลาภอยู่ศาลตาเซตาจันยายมีนี่นะครับ หวยเข้าเทั้งบอล่อนะครับ สองอย่างเลย
บอล่อ
นะครับ
ไอ้ทางบน
แม่น งวดที่ผ่านมา งวดลุง แล้วก็งวดนี้นะครับ 16 มิถุนายน ปี 2566 นี่ ช่องอำพล Channel เดินทางมาครับ ต้นคลิปของงวดนี้เลย ตั้งใจมาขอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ หลังจากขอไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม มีเรื่องที่น่าเศร้าใจมากนะครับ น่าเศร้าใจแล้วก็หดหู่มากนะครับ ที่ช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับ เพิ่นได้ลงคลิปไป มีผู้บ่หวังดีเนาะน้องอามเนาะ มาทุบนะครับ มาทุบศาลนะครับ ศาลตรงตาเซตาจันยายมีเนี่ย ซึ่งแต่ก่อนนี่สวยงามนะครับ สวยงามทุกศาลเลยนะครับ แล้วก็เละตุ้มเป๊ะ ไม่มีชิ้นดีนะครับ บ่สามารถที่จะประกอบขึ้นมาได้นะครับ ผมก็เสียใจนะครับ แล้วก็นอนคิด เมื่อคืนนี่ก็นอนคิดมาจากโคราชนะครับ นอนก็คิดถึงว่า เอ๊ะ ต่อไปนี่ ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้นี่ สิไหว้หม่องใด สิมาไหว้จั่งใด ศาลมันก็พังหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังมีเสากิโลยังอยู่นะครับ ที่นี่ผมก็เลย ในฝันผมก็เลยมาจุดนี้แหละ ย่างเข้ามานะครับ แต่ว่าแปลกนะครับ ผมมองบ่เห็นศาลหยัง หม่องนี้จะเป็นบริเวณที่โล่งนะครับ ว่างเปล่าเลยนะครับ ตรงนี้จะว่างเปล่า ที่นี่หลังจากนั้นผมก็เลยย่างเข้ามาเนาะ ว่าสิมาไหว้นะครับ เห็นผู้เฒ่านั่งอยู่นี่ประมาณเจ็ดแปดคน เจ็ดแปดคนนะครับ แล้วก็มีเด็กน้อยผู้หนึ่งนะครับ ในฝันนะครับท่านผู้ชม มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง ที่นี่ผมก็เลยย่างเข้ามาว่าสิมาถามเพิ่นว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ผมก็ถามไปคำสองคำเพิ่นบ่ปาก แต่ว่าเพิ่นนั่งอ้อมวงกันเด้ บัดนี้ผมก็เลยมองเข้าไป ก้มมองเข้าไปเป็นกระบุงนะครับ เพิ่นพากันนับเงินอยู่ ผมก็ถามว่านับเงินเฮ็ดอิหยังนี่ล่ะ ผมในฝันเนาะ ผมก็คลับคล้ายคลับคลา บ่มีไผเว้ากับผมจักคนเลย แล้วก็คนที่นั่งอยู่หัวก็มีอยู่สามท่านนะครับ เป็น สิเชิงว่าเป็นผู้เฒ่าบ่ แต่ว่าใส่ชุดสีขาว แต่ว่าบ่เชิงขาวนะครับ เป็นออกเทาๆ ผมพยายามเพ่งไปที่หน้าของเพิ่นนะครับ ทั้งสามคนเลย แยกบ่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย พยายามมองนะครับ มองบ่ฮู้ แยกบ่ออกเลย ผมก็ถาม พยายามจะถามมันนะครับ เหมือนว่าเพิ่นบ่สนใจผมเลยนะ เพิ่นบ่เว้านำนะครับ เหมือนบ่อยากเว้านำเลย ที่นี่ เมื่อเพิ่นบ่เว้านำ ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ผมก็เลยกำลังจะย่างหันหลังกลับไป แล้วก็ได้ยินเสียงเพิ่นบอกว่า นับเงินได้ 680 บาท บ่ทันพอเด้อลูก ได้ยินแค่นี้แหละครับ ผมก็เลยย่างออกมาเลย หลังจากนั้นผมก็ตื่นขึ้นมา ก็เลยตื่นเช้ามา ผมก็เลยมานั่งเรียบเรียงความฝันเบิ่ง ผมได้มาตรงนี้อีหลีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าเพิ่นอยากให้มาหาเพิ่น อยากมาเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าผมจะถืกชะตากับเพิ่นก็บ่ฮู้นะครับ หลังจากที่ผมมาขอโชคครั้งแรกเพิ่นก็ให้เข้าเต็มๆ นะครับ นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าเสียใจอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ศาลนี่จะเกิดขึ้นบ่ได้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตายาหรือคุณพ่อยานะครับ ที่เพิ่นมอบสถานที่นะครับ เป็นสาธารณะ เป็นที่ของเพิ่นเองนะครับ แต่เพิ่นก็ให้สร้างศาลไว้กราบไหว้นะครับ เพิ่นก็รวยทั้งเงินทอง รวยทั้งน้ำใจนะครับ ต้องขอบคุณตายานะครับ หรือพ่อยาเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม
นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
เว้าสู่กันฟังนะครับ
ขอบคุณช่องอำพล ขอบคุณน้ากวนหลายๆ เนาะครับ ที่มาเล่าความฝันให้ฟัง
คือ มีตามที่ฝันนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมฝันได้แบบนี้เนาะ ถ้าเฮาเว้าอีหยังไปหลาย มันอาจจะเกิดการสับสนในตัวเลขนะครับ เอาตามที่เพิ่นบอกมาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ อาจจะเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นะครับ นะครับ 680 680 บาท เป็น แม่น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บ่แม่นว่าต้องมาเชื่อช่องอำพลหมดทุกคนนะครับ บ่แม่นนะครับ นะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอที่ช่องอำพลหรือช่องยูทูบที่ถ่ายขอโชคลาภหรือมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนี่ก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ กวน
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม นะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็เป็นความฝันที่ช่องอำพล
นะครับ
เพิ่นได้
อธิบายให้ฟังเนาะ
ครับ อธิบายเกี่ยวกับความฝัน
680
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดู
นะครับ
ครับ รอบๆ ศาลที่ถูกทุบพังนะครับ ทั้งห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ไอ้ได้ไข่กับผิวดำไม่เลยล่ะ บอกถึงเนาะ
นะครับ โอ้ แม่นอีหลี
ครับผมเนาะ
ตอนแรกมาซี้เบิ่งเลขก็บ่ได้สังเกตเบิ่งเนาะ
นะครับ ก็ถือว่าอันนี้คือคลิปนี้ก็เป็นคลิปความฝันของอำพล Channel นะครับผมเนาะ
แม่นครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
เพราะว่าที่มาเว้าความฝันให้ฟังจักหน่อยนะครับท่านผู้ชม มาไหว้เพิ่นยามใดรู้สึกมั่นใจไหมครับ ครับ ว่าจะมีอิหยังกลับติดไม้ติดมือไป บ่ว่าจะเป็นทางโชคลาภหรืออิหยัง มีแต่เรื่องราว มีสิ่งดีๆ เข้ามาเลย
อืม
แม่นกับศาลตาเซ ยายมีศาลตาจันนี่ครับ รู้สึกว่ามาแล้วก็จั่งใดล่ะ บ่มีความทุกข์ความหนักใจอิหยังเลย เหมือนสบายใจ เหมือนเพิ่นจะมอบอิหยังให้จักอย่างจักอย่างหนึ่งนี่แหละ กลับไปสิมีแต่โชคแต่ลาภจังซี่แหม นะครับ มีความรู้สึกว่าจั่งซั้น รับรู้ได้เลย
ครับ ก็ดูที่เสื้ออำพลด้วยนะครับ
เป็น
1989
โอ้ยเนาะ ยังกะจ้องไปได้แต่หม่องเดียวเนาะครับผมเนาะ โอ้ย
อ้าว
นี่นะคะท่านผู้ชม
เพิ่นมี
เพิ่นใส่มาครั้งแรกเด้
เพราะว่าอำพลนี่ผมเข้าใจว่า
จับหยัง
เพิ่นบ่ได้ตั้งใจแท้ เพิ่นหยิบไปถืกเสื้อตัวนี้พอดี
มาเวียนบ่ท่วงบ่ฮู้
เป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็น
เอา
ผมมานี่
สิ่ง
ว่าจะซี้ไปเลขตัวใด เข้าตัวนั้น
เอา
นี่
นี่ครับ
งวดก่อนซี้ใส่ตัวนี้เลย
ปึ๊บ
ซี้เลยครับในคลิปก็ได้
เอา งวดนี้สิ งวดนี้ซี้ใส่
งวดนี้น่าซี้ใส่ตรงนี้
ซี้ใส่ตรงนี้ อ่ะ ซี้
เพราะว่างวดนี้น่ามาขอแล้วต้นคลิปน่ะ งวดแรกนี่น่าซี้ใส่ตรงนี้ งวดนี้ 16 มิถุนา 66 นี่ ตอนน่ามาของวดแรกนี่ พวงมาลัยนี่บังหมดเลย แต่ว่าน่ามาของวดนี้ พวงมาลัยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดเห็นบ่
โอเค
เพิ่นให้เบิ่งฝั่งนี้เลยนี่
นี่เนาะค่ะ กับประมาณ
นะครับ
นี่แหละ
ประมาณนี้
16
ให้เบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งพุ่นบ่ต้อง
6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ
พวงมาลัยไปบังปิดหม่องหั้นหมด
อย่าลืมเด้อ 6 กับ 9 พี่น้องมานี่
แม่น
เออ ตัวเดียวกัน
เออ โรงเรียนมาอีกแล้วนะครับ
ตาจันตาเซยามีเพิ่นให้เบิ่งฝั่งนี้
ครับ
งวดนี้นะเพิ่นเปิดปกติพวงมาลัยจะพาดปิดหมดเลย
ครับ
แต่มื้อมาขอเนี่ยเพิ่นเปิดมันเปิดให้เห็นฝั่งนี่เลย
ครับผม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
บ่ให้เบิ่งหม่องอื่นเลยนี่ นี่ 2079 กับ 27
ครับ
ได้ทั้งเซียมซีทั้งเลขธูป
90 กับแม่นตัว
แม่นหมดครับ
แม่นเบิดนะครับ นะครับท่านผู้ชม
อ่ะ งวดนี้
ก็เป็นความเชื่อนะครับ
ครับผม
ของงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 ใช่ครับ
ปู่เพิ่นจะให้บ่ให้ ตาเพิ่นจะให้บ่ให้ก็อยู่ที่ตาแล้วล่ะ
ครับ
บ่มัน เขาลองสีไปที่ใจเจ้าของมึงอะ ดูว่าเอามือสีที่ใจมึงอะ หนึ่ง สอง อยู่ที่ใจมึง เอามือสีที่ใจมึง นั่น ต้องโดนเลขพอดี
เวลารัฐบาลออกไปแล้วมาว่าช่องอำพลบ่แม่นเด้ คือเบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อน
ครับผม
ช่องอำพลมาขอจะเป็นแบบนี้
แม่น
ที่เพิ่นให้มันเป็นแบบนี้นะครับ
นะครับท่านผู้ชม
ได้บอกสู่กันฟัง เพิ่นให้เบิ่งฝั่งนี้อีหลี ขนาดมานี่
ขนาดศาลถืกทุบถืกหยังนี่ ก็มีความรู้สึกว่าเพิ่นบ่ได้ถืกทุบเลย
เนาะ ยังเหมือนเดิมเนาะ
ก็ยังเหมือนเดิมแหม เพราะว่ายังบางทีเฮาก็ยัง 5 Channel คือเก่าแหม มันก็ยังแบบเหมือนเดิมคือเก่าแหมนะ
นะครับ
นะครับผมเนาะ อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณท่านสำหรับคนนำเดิน
ได้ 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 ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ 16 มิถุนายน 66
ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ อำพล Channel นะครับท่านผู้ชม
คนละ 12 ล้านไปเลยงวดนี้
ครับ
โอเค
นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ดูรอบๆ ศาลนะครับ นี่ครับ ความเสียหายนะครับ ที่มีผู้ที่จิตใจบ่ดีนะครับ มาทำลายศาลนะครับท่านผู้ชมนะครับ
แตกบ่มีชิ้นดีเลยค่ะท่านผู้ชม
ผมมาขอ
นะครับ
ผมจำได้ ผมบอกว่าผมจำเพิ่นให้โชคผม
ย่างอยู่นะคะ เป็นไอ้ไข่เนาะค่ะ เป็นกุมาร เป็นกุมารของไอ้ไข่เนาะค่ะท่านผู้ชม
รูปนะครับ รูปกุมารไอ้ไข่นี่ปกติจะอยู่ศาลนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ที่ผมมาถ่ายครั้งแรก ผมได้ซูมเบิ่งกุมารไอ้ไข่นะครับ เพิ่นอยู่ศาลนี้นะครับ ที่ถูกทำลาย
ขึ้นมาอยู่ ยืนอยู่เทิงบนเสากิโลบ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
พอดี เพิ่นบ่ได้มายืนอยู่หัวเสากิโลนะครับ หัวเสาหลักกิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม
เอาเวรกรรม เวรกรรม เวรกรรมตามทันเนาะ
แม่นนะครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะครับ
อย่าเล่นเด้อ เขาโตท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเนาะ มันเขาโตเด้
อันป้าต้อยก็มาเพิ่นไปเปิดน้ำไป อันนี้น้ำผมไม่รู้ผมเปิด
แม่น
ของผมว่าได้เปิดครับ ครับผม
ท่านผู้ชม ศาลตาจัน
ดูที่ห้องน้ำนะครับ
หรือว่าที่มันถูกอยากได้เงินเติมของบ่หรือยังไงเอามากันไปเนาะ
ห้องครับ ห้องน้ำก็ยังโดนทุบ โดนพังนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผนังห้องน้ำเป็นฝ้าก็ยังถูกทุบแตกนะครับท่านผู้ชม
ต่อให้ทุบไปกระทำก็เป็นหยัง อาวิน
แม่น
ไปกับไปเราไปไก่เขาคือเก่า
เพราะว่าแม่น เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ยังคงอยู่นี่ และแรงศรัทธาจาก
แม่นครับ
YouTube จาก FC จากพี่น้องทางบ้าน แม่น หลายๆท่านหลายคนก็ยังให้ความศรัทธากับสถานที่แห่งนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ น่าหดหู่ใจเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จิตใจคน ช่างต่ำช้าเหลือเกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่น ส่วนมากก็มีแต่มนุษย์เฮานะ มาหามากราบมาไหว้ ผู้ที่มีศรัทธามาสร้าง มากราบมาไหว้ ก็ถือว่าเป็นผู้มีจิตใจอันเป็นกุศล เป็นผู้มีจิตใจที่เจริญแล้วเนาะครับ แต่ว่าผู้ที่มาทำลายนี่ เป็นบุคคลที่บ่ควรกล่าวถึงเลยเนาะหมวดหมู่นี่ เพราะว่าเป็นเศษนะครับ อ่ะ นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตาเซยายจันทร์ พร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ กุมารไอ้ไข่นะครับท่านผู้ชม
คือมันบอกไม่ถูก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่ที่สิงสถิต ณ สถานที่แห่งนี้ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม
กันแบบนี้นะครับผมนะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หม่องนี้นะครับ ผู้ใดจังไดก็ได้จังซั่นเด้อ
ครับ
ผู้ใดจังไดก็ได้จังซั่นเอา
สุดท้ายนี้ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง โชคดี ร่ำรวยปังๆ ทุกท่านทุกคนนะครับ
ท่านผู้ชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ
พบกัน EP หน้านะครับ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนเลยครับ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ